สวัสดีครับ มา มา เพื่อนๆ วันนี้กินข้าวปุ้น ข้าวปุ้นนะครับ ข้าวปุ้นนะครับ ขนมจีนนะครับ ขนมจีน อิหยังก็ น้ำยาเท้าไก่ <laughs> ขนมจีนน้ำยาเท้าไก่ แซ่บๆ นำกัน มื้อนี้วันศุกร์นะครับ แถวนี้ทุกวันศุกร์นะครับ เขาจะขายขนมจีนนะครับ เบิ่งหน้าตาขนมจีนเด้อพวกเจ้า แซ่บบ่ ให้เบิ่งขนมจีนเด้อ บ่ให้เบิ่งหัวร้านข้อยเด้อ เนี่ย ขนมจีนครับ แซ่บๆ บ่นี่ แซ่บๆ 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 อ่ะ กินนำกัน เที่ยง เที่ยง จักสิกินหยังนะครับ กินหยังก็บ่แซ่บ เฒ่าละ กินได้แต่ขนมจีน แล้วแต่มื้อ แล้วแต่อาการ มา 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 อุ๊ย น้ำลายไหล น้ำลายไหล แซ่บบ่ ตุ๊ <laughs> เอาลองเบิ่ง คักๆ แซ่บอยู่ ผ่าน พอกินได้ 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 ครับ มีเลือดพร้อมนะ กินเลือดใส่พร้อม โลหิต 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 ฮ้อนๆ กินฮ้อนๆ แซ่บๆ มื้อนี้บ่มีกะปิ ปกติสิเอาพริกจิ้มกับกะปิ เคยกินบ่ครับ ขนมจีนจิ้มน้ำพริก จิ้มพริกกับกะปิ แซ่บอยู่เด้ แซ่บอยู่เด้ เบิ่งดูนี่ เบิ่งดูนี่ แซ่บๆ แซ่บๆ กินให้เบิ่ง กินให้เบิ่ง กินให้เบิ่งก่อน แซ่บๆ นะครับ นี่เลือด ได้การ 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 ขนมจีนตอนเที่ยงนะครับ กินด้วยกัน อากาศร้อนๆ ขนมจีนร้อนๆ โอ้ เข้ากันคัก ผักชีพร้อม นี่พร้อม มีลูกโดดเด้ หาซอกลูกโดดก่อน ลูกโดดก็มี ลูกโดดนะครับ นี่ลูกโดดก็มีครับ ถ้ามีกะปินี่สุดยอดเลยครับ กินเบิ่งเด้อ ขนมจีนพริกกะปิ ขนมจีนจิ้มน้ำพริกกะปิ ลองกินเบิ่ง เข้าท่าอยู่เด้ แซ่บๆ เอามา เท้าไก่ เท้าไก่ เท้าไก่ใหญ่ๆ ใส่มือลูกพี่ ใส่มือลูก ไม่ใช่ซ้อน เดี๋ยวมันจะฟงใส่หน้า ครับ ครับ มาครับ เป็นเก๊า แต่งกินไก่ <laughs> กินเก๊า เออ กินไก่
เลือดจิ้ม
เอาเข้าไปยังห้า สี่ขา เป็นบ่ ไก่มีจักขาเนี่ย โอ้ จะเบิ่งก่อน ไก่มีสี่ขา เอาเข้าไปทั้งสี่ขา บ่เหลือ โอเค แค่นี้แหละครับ 3 นาทีแล้ว กินก่อน กินข้าวกันเด้อ โชคดีครับ ขอบคุณครับ